สังเกตด่วนเหรียญ 5 บาทรัชกาลที่ 9 พระชนมายุ 50 พรรษาแบบนี้ขายได้ 500 ถึง 1,000 บาท ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดี FC ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่สำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับ channel ทางเลือกของทุกท่าน และที่ FC เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็คือเหรียญ 5 บาท พระชนมายุ 50 พรรษานะครับ 5 ธันวา 2520 FC ครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ 5 บาทที่ระลึก หรือวงการเรียกนะครับ เหรียญพระชนมายุ 50 พรรษานั่นเองครับ มีการผลิตขึ้นจำนวน 5 ล้านเหรียญ ราคานะครับถ้าสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือ UNC อยู่ที่ 80 ถึง 100 บาทครับ FC และก็นะครับมีการผลิตขึ้นในปีพศ 2520 ครับ FC เหรียญนี้นะครับมีนะครับ FC ฟังนี้นะครับ FC ฟังข้อมูลจากผมดีนะครับ เหรียญนี้นะครับ FC มีการผลิตขึ้นนะครับ เมื่อปีพศ 2520 ซึ่งเป็นปีเดียวกันนะครับกับที่มีการผลิตนะครับเหรียญ 5 บาทนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับแบบนี้ครับเหรียญครุฑหรือครุฑเขียงหรือครุฑข้างนั่นเองครับ FC ผลิตในปีพศเดียวกันครับ FC แต่ว่ากันว่านะครับ เหรียญที่มีการผลิตนะครับในปีเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นในเหรียญของเหรียญพระชนมายุ 50 พรรษาใน FC นะครับ จะมีการปั๊มนะครับด้านหน้านะครับ จะมีการปั๊มด้านหน้านะครับ ในส่วนของฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ผมที่คำว่าเป็นประเทศไทยนะครับ FC จะปั๊มคำว่านะครับสยามินนะครับ FC ดูเหรียญนี้ครับ นี่ครับนี่ครับ FC นี่คือเหรียญที่มีการปั๊มนะครับคำว่าสยามินนะครับ ในเหรียญของนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับ 5 บาทนะครับ 50 พรรษานั่นเองครับ FC นี่แหละครับ FC นี่แหละครับ มีการปั๊มจำนวนกี่เหรียญครับ FC มีการปั๊มจำนวนทั้งหมดนะครับ ตามข้อมูล 40,000 เหรียญครับ FC นะครับ FC ครับ มีการปั๊มเพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีการผลิตเหรียญ 5 บาทนะครับคุดข้างพอดีเนี่ยเหรียญ 5 บาทคุดข้างด้านหน้าจะเขียนคำว่าสยามินเนี่ยตรงนี้นะครับเลยมาปั๊มใส่ตรงนี้เลยทำให้นะครับมีเหรียญ 5 บาทสยามินออกมานะครับเนี่ยที่อยู่ในตลับอะคริลิกเนี้ยนะครับ FC เนี่ยครับเนี่ยนี่ครับผมนี่ครับ FC ครับผมเนี่ยนี่ครับนี่ครับเนี่ยนี่ครับเนี่ย5 บาทนะครับผม5 บาทสยามินออกมา นี่ครับ FC นี่นะครับ นี่ครับผม นี่นะครับ รัชกาลที่ 9 นะครับ สยามมินนะครับ FC นี่นะครับผม นี่นะครับผม แบบนี้นะครับผม เนี่ยครับผม จำนวน 40,000 เหรียญนะครับ FC จึงทำให้เหรียญ 5 บาทสยามมินนะครับ FC มีราคารับซื้อในหมู่นักสะสมทันทีครับ FC โดยสภาพสวยๆ ที่ไม่ผ่านการใช้งานเมื่อก่อนนะครับ เล่นกันนะครับ หลักพันนะครับ 1,000 ถึง 2,000 บาทเลยครับ FC ครับผม แต่ตอนนี้ครับ เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ทำให้เหรียญนี้นะครับ ราคาซื้อขายนะครับ ได้ลดลง ปรับลดลงมานะครับผม FC ซึ่งนะครับ ถ้าใครมีนะครับ เหรียญ 5 บาทนะครับ แบบนี้ครับผม 5 บาทที่ระลึก 50 พรรษานะครับ ของในหลวง ร.9 ของเรา แต่นะครับ ด้านหลังนะครับ คำว่าประเทศไทยนี่ ปั๊มคำว่าสยามมินนะครับ FC สามารถส่งรูปมาให้ผมประเมินราคาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น QR code ให้นะครับ FC ก็เอาโทรศัพท์มือถือนะครับ สแกน QR code บนคลิปวิดีโอนี้ที่ผมนะครับ ขึ้นบนหน้าจอคลิปให้เลยนะครับ เราก็จะได้คุยกันนะครับ ผมก็จะรับซื้อจาก FC รับซื้อทุกสภาพนะครับ สภาพผ่านใช้งานก็ซื้อ สภาพไม่ผ่านการใช้งานก็รับซื้อ FC ครับ ถ้า FC มีนะครับ รีบติดต่อช่องบรบือรักเหรียญได้เลยนะครับ ติดต่อด่วนเลยนะครับผม FC ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ FC นะครับ ทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรตินะครับ ติดตามรับชมรับฟังข้อมูลนะครับ จากช่องบรบือรักเหรียญนะครับผม FC เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ EP ถัดไปในช่วงบ่าย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ